วันนี้ก็ พาพี่น้องครับมาติดตามผลงานในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์เกี่ยวกับนาข้าวครับ เพราะฉะนั้นก็จะให้เจ้าของแปลงแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมแสวงศิลป์ ผิวเงินครับ
ค่ะ จุฑามาศ เกตเงินค่ะ
ศูนย์ตัวแทนบ่
แม่นจ้ะ
ศูนย์ตัวแทนบ้านโนนดู่ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีครับ
เฮ็ดยูนิไลฟ์มาจักปีแล้วครับ
10 ปีครับ
ใช้สินค้ายูนิไลฟ์มาจักปีแล้วครับ
10 ปี
10 ปีครับ เอา คุณจุฑามาศประทับใจตัวไหนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์ครับ
ทุกโตจ้ะพี่
ทุกโต
แม่นค่ะ
อย่างนาข้าว อย่างปุ๋ยนี่เป็นจังไดดีบ่ครับ
ปุ๋ยดีค่ะ
ปุ๋ยดี พี่น้องก็เบิ่งเอาครับว่าดีแบบใดก็ต้องเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องจะเบิ่งรวงข้าวเพิ่นนะครับ วันนี้มาเบิ่งครับ ตอนนี้มื้อนี้วันที่ 12 พฤศจิกายนเนาะ
ครับ
กำลังเกี่ยวข้าว นาตอนนี้จักไร่ครับที่เกี่ยวตอนนี้
15 ไร่ครับ
15 ไร่ พี่น้องติดตามเขาว่าจะได้จักตันนะครับ นาของคุณแสวง คุณจุฑามาศ เกตเงินครับ ผู้นำทางโนนดู่นะครับ ใช้สินค้ายูนิไลฟ์
ครับ ครบวงจร
ครบวงจรทุกตัว พิสูจน์ได้ กล้าการันตีฟันธง เพราะฉะนั้นครับพี่น้อง มือใหม่หรือมือเก่า บ่ทันได้ใช้ครบชุดนะครับ ก็สอบถามมาครับ ว่าข้าวของคุณแสวงครับ ได้ข้าวหลายปานใด ใช้สินค้ายูนิไลฟ์เฮ็ดจั่งใดหญ้าก็บ่มี เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องไว้ ตอนนี้ลมกำลังแรงในจักหน่อยครับพี่น้องครับ เอาฝากเบอร์โทรผ่านสื่อครับ ทีมงานคนเกษตรเงินแสนครับ อยู่ในทีมอินทรีย์อีสานครับ เอาฝากเบอร์โทรไปครับ
0861045842 ครับ
สายตรงมาได้ครับ สำหรับพี่น้องผู้เฮ็ดนาคือกัน พี่น้องชาวไร่ชาวนาครับ มื้อนี้ราคาข้าวบ่ดีก็จะฝากพี่น้องว่า เพิ่มผลผลิตจากผลิตภัณฑ์ยูนิไลฟ์ กล้ายกนิ้วให้เนาะ ว่าเยี่ยมอีหลีครับ
พี่น้องสิบ่ขาดทุนครับ
สนใจก็สายตรงมาตามเบอร์โทรที่ฝากผ่านสื่อตรงนี้ไปครับ